สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ค่ะ เช้าวันที่ 12 เนาะค่ะ เช้าวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 เนาะค่ะ วันนี้เป็นวันพระเนาะล่ะคะ แล้วก็เป็นวันมาถวายกฐินเนาะ ให้วัดป่าพุทธรักษาเนาะ เมื่อวานนี้ได้แห่แล้วก็ น้องไม่มาครับ มาถาม
ไม่น้องจะมันจะมา
อ๋อ น้องมันจะมา ค่ะ เพิ่นก็จะมา ปู่เพิ่นก็จะมาจากฝั่งลาวแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีหลายๆ วัดพร้อมเนาะ มาจากฝั่งลาว ปู่เพิ่นมาจากฝั่งลาวนำเนาะ นี่ค่ะ กองกฐินค่ะ กะเพ็ญกะขออนุโมทนาสาธุเนาะ กับ FC เนาะที่ร่วมทำบุญเนาะ ฝากปัจจัยร่วมทำบุญกองกฐินกับแม่เพ็ญมาเนาะค่ะ กะบ่เอ่ยชื่อก็ได้มั้งเนาะค่ะ เพราะว่าศรัทธามันอยู่ที่ใจอยู่แล้วเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็มี เมื่อวานนี้ก็มีอีกคนหนึ่งเนาะ ก็โอนตังมาทำบุญกองกฐินกับแม่เพ็ญเนาะ ร่วมทำบุญกองกฐินกับแม่เพ็ญกับ 500 บาทเนาะ แล้วก็ฝากให้ปู่ 40 500 บาทเนาะ เดี๋ยวของปู่ 40 แม่เพ็ญจะฝากกับพี่พหัสไปให้ปู่เนาะ คันว่าแม่เพ็ญได้ไป แม่เพ็ญก็จะไปให้เองเนาะ ค่ะ เอา นี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อค่ะ เนาะ วันนี้มาเอาบุญนำกันเด้อค่ะ FC ทางช่องน้องคำแพง channel ทุกทุกคนเนาะค่ะ ขออนุโมทนาสาธุให้ FC ทางช่องทุกๆ คน อาจารย์ทุกอาจารย์ เซียนทุกๆ เซียนเนาะค่ะ ได้รับบุญกุศลไปพร้อมกันเนาะค่ะ ก็ขอให้ทุกคนแล้วก็ครอบครัวของทุกคนเนาะค่ะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ อยู่เย็นเป็นสุข มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตและครอบครัวเนาะค่ะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญกะบ่มีหยังจะมาฝากมาต้อน FC ดอกค่ะ เนาะ มื้อนี้กะมีบุญมาฝากกันค่ะ วันนี้ทำบุญแล้วก็ขอให้ FC ทางช่องและแม่น้องคำแพง จงเฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันจ้าเนาะ ขอให้ฮานอยทุกเซียนทุกอาจารย์แตกเนาะค่ะ แตกบนแตกล่างแตกสามนอยเนาะค่ะ เพื่อ FC จะได้มีกำลังใจเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ็ญทุกๆ วันค่ะ เนาะ วันนี้แม่เพ็ญก็ขอมาฝาก FC ทางช่องด้วยเนาะค่ะ ผู้ใดอยากจะสั่งจองเนาะค่ะ เซรั่มกันแดด หรือว่าครีมเนาะค่ะ ก็สั่งจองมาได้ค่ะ นี่ค่ะ ตามเบอร์ที่แม่เพ็ญขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะ ขออนุโมทนาสาธุนำกันมาค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นกำลังเตรียมอาหารใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็จะมาสวดนำกัน แล้วก็รับพรไปนำกันค่ะ แต่ว่าตอนที่เพิ่นสวดแล้วก็รับพร แม่เพ็ญคงจะบ่ถ่าย มันอาจจะยาวเกินไปเนาะ ก็ให้ FC ทางช่องอธิษฐานในใจเอาเนาะ เวลาแม่เพ็ญถ่ายภาพบรรยากาศอยู่ที่วัดแล้วก็กองกฐินเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะ กองกฐินเนี่ยค่ะ ขอเชิญชวน ยินดีต้อนรับคณะเจ้าภาพและขอเชิญร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ทำความดีส่งสองแผ่นดินเนาะค่ะ สานสายใยไทยลาว ถวายอีหยังก่อนนี่ วัดป่าพุทธรักษาวิมุตตาราม แล้วก็บ้านบาก ตำบลวงเหนือ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเนาะ แล้วก็ทอดถวายเสร็จแล้วปู่ก็จะไปทอดถวาย ไปถวายให้แก่อยู่ที่ฝั่งลาวอีกสามวัดนะคะ คืออยู่ที่จังหวัดเลย เพิ่นเอิ้นแขวงสะหวันนะเขต แขวงจำปาสัก แล้วก็แขวงเวียงจันทน์นะคะ สามแขวงค่ะ แต่ว่าวัดอาจจะเป็นเขตวัดอยู่ชนบทเนาะ ที่ปู่เพิ่นไปช่วยเนาะ แล้วก็ปู่เพิ่นจะชอบช่วยคนลำบากป่วยที่ว่าขาดการช่วยเหลือเนาะ หรือว่าขาดปัจจัยการรักษาเนาะ ปู่เพิ่นก็จะหาทุนไปช่วยเนาะค่ะ ผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญกับปู่ก็ติดต่อมาหาแม่เพ็ญเนาะ แม่เพ็ญก็จะคุยกับปู่ หรือว่าผู้ใดมีเสื้อผ้าเก่าเนาะ ที่อยากจะบริจาคปู่เพิ่นไป ปู่เพิ่นก็จะเอาไปบริจาคอยู่ฝั่งนั้นคือกันเนาะ ให้เด็กน้อยอยู่เขตบ้านนอกเนาะ อยู่ฝั่งลาวมันจะขาดแคลนหลายค่ะ แม่เพ็ญบ่อยากเว้าดอกค่ะ เว้าก็สิว่าขายหน้าคนบ้านเจ้าของเนาะ เอา บ่เว้าหลายยายห่างค่ะ ทำบุญนำกันแล้วก็ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ว่าวันนี้จะได้ตัวไหนแน่เนาะค่ะ ตามนี้ค่ะ สาธุบุญนำกันเด้อจ้า นี่เนาะค่ะ หลังจากที่แม่เพ็ญพา FC ไปวัดถวายกองกฐินแล้วเนาะ ต้นเงินแล้วค่ะ กะรับพรไปพร้อมกันเนาะค่ะ แล้วก็มาเอาแนวทางวันนี้กันต่อเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็เบิ่งของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูดบนล่างสูตรสองตัว 3 กับ 2 มาทั้งสองตัวเนาะค่ะ ส่วนสูตรตัวเดียวให้มา 0 บ่เข้าเนาะค่ะ สูตรตัวเดียวบ่เข้าค่ะ ส่วนตัวประกบเมื่อวานนี้มี 0 มี 1 มี 5 มี 6 แล้วก็มี 8 เนาะ เมื่อวานนี้อาจารย์ไสวจับคู่ให้ 83 82 86 แล้วก็ 84 เนาะ 03 08 บ่เข้าเนาะ เมื่อวานนี้จับคู่บ่เข้าค่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่าตัวเลขบ่แม่นเสาเฮือนเนาะ มีเข้าแล้วก็มีหลุดเนาะ บ่อยู่หม่องเก่าดอกค่ะเนาะ ส่วนของตาปากน้ำโพค่ะ ฮานอยแยกค่ะ นอยพิเศษรูด 5 กับ 8 บ่เข้าเนาะ นอยปกติรูด 9 กับ 2 ก็เข้าที่ 9 เนาะ ส่วนนอย VIP รูด 0 กับ 3 บ่เข้าค่ะเนาะ นอยรวมค่ะ บ่เข้า ส่วนฮานอยแยกค่ะ ฮานอยแยกบ่เข้าเนาะ ส่วนฮานอยรวมค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 มาทั้งสองตัวเนาะค่ะ จับคู่บ่เข้าค่ะเนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งสองตัวเนาะ ของตาปากน้ำโพเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ นี่ค่ะ บ่มี 21 แล้วก็บ่มี 91 เนาะ เสียดายค่ะ อ้าว ปอเปี๊ยะครับ ไปไหนมาครับลูก
ไปหาเพื่อน แต่ว่าเพื่อนไม่อยู่
เอ้า เพื่อนไปไหนหมด
เพื่อนเขาก็ อันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน
อ๋อ วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนบ่ลูก
ใช่
ใช่ มื้อนี้วันอะไร วันนี้
จำไม่ได้หรอก
วันนี้วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์
ใช่ วันหยุดครับ โอเค วันนี้กินข้าวหรือยัง
ยัง
ยัง จะกินข้าวกับอะไร บอกพี่ฝนนะ ต้มมาม่าหรือว่าจะต้มไข่หรือว่าจะทอดไข่
มาม่า
มาม่าบ่ บอกพี่ฝนเลย ฝน พี่ฝนต้มมาม่าให้น้องหน่อย โอเค เดี๋ยวพี่ฝนต้มให้นะ ปอเปี๊ยะวันนี้ จะได้ตัวไหนให้ป้า บอกหน่อยครับ ให้โชคป้าหน่อยครับ วันนี้ครับ จ๊ะเอ๋ ขอตัวไหนครับ
1928
ฮะ
1928
1928 พูดชัดๆ แรงๆ
1928
โอเค ได้สี่ตัวเนาะวันนี้ 19 กับ 28 เอาสี่ตัวไปตัดเล่นก็ได้ค่ะ FC วันนี้ปอเปี๊ยะให้มาแล้วค่ะ ฮานอย 1928 ค่ะเนาะ ปอเปี๊ยะให้มาแล้ว 1928 เด้อค่ะ ผู้ใดมักก็เอาไปตามเนาะ น้องให้เข้าก็ได้ บ่เข้าก็แล้วเนาะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ตามเนาะ เอา ได้ของน้องปอเปี๊ยะแล้วค่ะ มาเอาแนวทางฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันที่ 12 กันเนาะ วันนี้ค่ะ วันนี้ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพให้มา นอยพิเศษวิ่งรูด 4 กับ 7 เนาะ จับคู่ให้ 44 47 74 แล้วก็ 77 ค่ะ ส่วนนอยปกติรูด 0 กับ 3 จับคู่ 03 06 แล้วก็ 33 36 เนาะ ส่วนนอย VIP รูด 3 กับ 6
เอาข้าวกับมาม่า
เอาข้าวกับมาม่านั่น ข้าวอยู่นั่น เดี๋ยวพี่ฝนต้มมาม่าให้นะครับ โอเค รอพี่ฝนนะครับ โอเค นะคะ นอย VIP เนาะ 3 กับ 6 จับคู่ 38 31 68 61 ค่ะ นี่ค่ะ นอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ ได้
ปอเปี๊ยะ เอาของปอเปี๊ยะ
เอาของปอเปี๊ยะ
ที่แรกบอกแรก ใช่ไหมป้า
ใช่ ปอเปี๊ยะ วันนี้ขอให้ป้าและ FC ถูกนะครับ โอเค เอาให้เท่าไหร่วันนี้ ให้เยอะไหม
ไม่ถูกก็ไม่เป็นอะไร
อ๋อ ไม่ถูกก็ไม่เป็นอะไรครับ ครับ เนาะ น้องบอกว่าไม่ถูกก็ว่าไม่เป็นอะไรเนาะ นี่ค่ะ ส่วนฮานอยรวมเนาะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้ 6 กับ 3 ค่ะ วิ่งรูด 6 กับ 3 จับคู่ 60 61 63 แล้วก็ 68 30 31 33 แล้วก็ 38 เนาะค่ะ ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพเนาะ วิ่งรูดบนล่างค่ะ 6 กับ 3 จับคู่ 60 61 63 68 30 31 33 แล้วก็ 38 ค่ะ เนาะ อ๋อ ได้ของตาปากน้ำโพแล้ว มาต่อของอาจารย์ไสวค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งรูดให้มา สูตรสองตัวได้มา 5 กับ 4 เนาะ ส่วนสูตรตัวเดียวได้มา 8 ค่ะ วันนี้อาจารย์ไสวมัก 8 ตัวเดียวเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นมัก 8 ตัวเดียวเด้อค่ะ ของอาจารย์ไสวมื้อนี้ ตัวประกบก็มี 2 3 7 8 9 เนาะ ก็จะมี 84 85 54 52 เพิ่นบ่มักดอกค่ะ เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ดอกค่ะ แต่แม่เพ็ญจับให้ค่ะ แค่นี้ค่ะ 84 85 แล้วก็ 54 52 ค่ะ นี่ค่ะ ถ้า FC บ่มัก FC ก็หาจับเอาเด้อค่ะ อันนี้เป็นแม่เพ็ญจับเองเนาะ แล้วแต่ FC FC มักก็เอา บ่มักก็ผ่านได้ ให้ FC มาหาจับเอาใส่กันเนาะ แล้วก็บอก FC ว่าตัวประกบมักมานำกันล่ะ ก็ตัววิ่งตัวรูดก็มักมานำกันเนาะ เอาได้แล้วค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันเด้อค่ะ วันนี้ค่ะ วันนี้เราไปร่วมกันทำบุญมาแล้ว ก็ขอให้ เอฟซีทางช่องได้ผลบุญกุศลเห็นกับตาเด้อวันนี้เนาะ ขอให้แตกฮานอยบนล่างเนาะค่ะ สามนอยเลยเนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอเอาค่ะ หลังจากแคปหน้าจอแล้วก็ฝากด้วยเด้อค่ะ ฝากคือเก่านั่นล่ะค่ะ บ้านตำไทยตำลาวของเฮานั่นคือเก่าแหละเนาะ ให้เอฟซีทั้งช่องทุกๆ ท่านโชคๆ หมานๆ ค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ